สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เพิ่ม skill ให้ตัวเองขึ้นเรื่อยๆสำหรับแดนเซอร์เงินล้าน ต้าวหยอง ยุคลเดชระเบียบวาทศิลป์ตอนนี้ไม่ได้เต้นอย่างเดียวแล้ว แต่จับไมค์ร้องเพลงกับเขาด้วยค่ะทำเอา FC หลงรักหนักกว่าเดิมไปอีก
ก็ยังไม่แบบยังไม่มั่นใจตัวเองว่าผมร้องดีร้องเก่งร้องแบบมืออาชีพ แต่ผมก็พยายามดูคอนเสิร์ตทุกๆงานของหลายๆคน ดูตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาการพูดการเล่นการจอยอะไรเขาเป็นยังไง แต่ผมก็พยายามที่จะแบบนำตรงนั้นอะมาใช้ แต่ก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับมาก <laughs>
แล้วซิงเกิลใหม่อ่ะ
ซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผม แต่ก็มีแค่ไกด์แต่ยังไม่มีเวลาฟังเวลาท่องครับ
ต้าวหยองครับเราเนี่ยบอกว่าเป็นหมอลำดาราเงินล้านเนี่ยเรากดดันไหม ต้าวหยอง
ถ้าถามผมว่าอึดอัดไหมมันก็ไม่นะครับ เพราะว่าคือ มันก็มีคน อย่างงี้บางคนก็เข้ามาแบบ พี่น้องน้องเขาเป็นแดนเซอร์ที่แบบเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยเขาดูจากข่าวมาจากอะไรตามเพจตามช่องข่าวอะไรต่างๆ แต่ก็ดีใจครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบอึดอัดว่าเอ้ยนี่มันไม่ใช่ชื่อเราเขาจะเรียกไม่ได้นะ ไปห้ามเขามันไม่ได้ครับผม
แม่แม่ว่าไงต้าวหยองก็ว่าตามนั้นเรียกอะไรก็ได้ต้าวหยองโอเคน่ารักแบบนี้ไม่ให้แม่แม่รักได้ยังไงจริงไหมคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย